Let's go.
สวัสดีครับวันนี้ มาอยู่กับผมลายน้อยครับ วันนี้ผมจะมา สอนทำโลโก้ PB แบบนี้ครับ แบบนี้ครับโอเค ดั้งเดิมรูปแคนแบบ ธรรมดาเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นก็เข้าโปรแกรม Photoshop ครับ มีเสียงรบกวนอะไรก็ต้อง ขออภัยนะครับ โอเคก่อนอื่นเราก็ สร้างโปรไฟล์ก่อนนะครับ เลือกตรงนี้ครับ อันแรก แล้วก็ ตั้งค่าตามนี้ครับเนี่ย ตามนี้เลย 2,000 ครับ 1,000 นะครับตั้งตามนี้ แล้วกดโอเค โอเคครับ ได้แบบนี้ เราก็ เอารูปแคนมา ลากมาใส่ เมื่อลาก มาใส่แล้วเราก็ ขยายครับณจุดนี้ผมขอ เอารูปแคน สไนเปอร์นะครับมา ทำเป็นโลโก้นะครับ โอเคทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ แล้วก็ กด ตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาเลือก ตรงนี้ครับ ตอนแรกเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็คลิกซ้าย ค้างไว้ตรงนี้ครับ เลือกอันที่สอง ปึ๊บ โอเคแล้วก็ ซูมนิดนึง โอเค เลือกอันนี้ครับ เราก็มาตัด กันเลย ตัดกันเลยครับ ก็แล้วแต่ความละเอียดของ แคนคุณนะครับ ว่า จะละเอียดขนาดไหน ครับเมื่อ เราตัดเสร็จแล้วครับ ให้คลิกซ้าย ที่ layer คลิกครับปึ๊บ เราเลือกแล้วเรา ก็เอาเมาส์มาตรงนี้แล้วก็ คลิกขวา เลือกอันนี้ครับเนี่ย อันนี้นะครับ อันนี้เลย ผมก็อ่านไม่ออก กดไป เราจะได้อันนี้มานะครับเนี่ยอันเนี้ย เนี่ย โอเค แล้วเราก็ มาเปลี่ยนสี ก่อนเลย เดี๋ยวนะครับ ลากอันนี้ขึ้นบนก่อนก็ได้ เนี่ย นะครับกด double click ครับ double click คลิกซ้าย สองครั้งที่ layer แล้วเลือกอันนี้ครับนี่ ติ๊กไป ได้บอกว่า ติ๊กไปเลยแล้วก็ เปลี่ยนสีครับ สีฟ้า นะครับ แล้วขอดูก่อน ฟ้าน้ำเงิน ฟ้าน้ำเงินนะครับ เราคงต้องเอา ฟ้าน้ำเงินเราต้องเอา ไอตัวนี้เป็นน้ำเงิน น้ำเงินปะวะ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ติ๊กอันล่างสุดด้วยครับ ติ๊กอันนี้มันจะเป็น คล้ายๆยังไงอะ กรอบปะ หรืออะไรสักอย่าง แล้วก็เปลี่ยนสี สีฟ้า สดใส ฟุ้งฟิ้ง แล้วก็เลือก แล้วก็กดตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ เลือกอันที่สอง ปึ๊บ แล้วก็ปรับ นี่ เห็นไหม มันจะดูดีปะล่ะ แบบนี้ ถึงจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เลย นะครับตัดแบบเร่งรีบ เดี๋ยวยังไม่เสร็จนะครับเรา กดอันนี้เหมือนเดิมครับยังไม่เสร็จ แล้วก็ ติ๊กตรงนี้ครับนี่อันนี้ ติ๊กอันนี้ แล้วก็แล้วแต่คนจะปรับครับ ผมปรับประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ติ๊กตรงนี้ นะครับแค่นี้ครับ ติ๊กแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ ปิดอันนี้ก่อน ปิดอันนี้เสร็จ เราจะมาตัด ส่วนตรงกลางกันนะครับ โอเค นะครับเมื่อตัดเสร็จแล้ว คลิกที่ layer นี้เหมือนเดิมครับ แล้วคลิกขวา เลือกอันนี้ ปึ๊บ เมื่อเรา เลือกเสร็จแล้ว เราก็ ลากอันนี้ขึ้นข้างบนเลยได้ครับ ลากขึ้นมา ขึ้นมาเปิด จะได้แบบนี้ นะครับ เราก็มาเปลี่ยนสีกันเลย ครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง โอเค เปิดเลย เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ทำเหมือนเดิมกับเมื่อกี้ครับ ทำเหมือนเดิมเลย นะครับ แต่แค่เปลี่ยนสี แค่นั้นเอง นะครับ โอเคครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหม ฟุ้งฟิ้งมาก นี่ครับแบบนี้ เห็นหรือยัง <laughs> ก็จะ ถึงจะตัดไม่ค่อยสวยก็ ไม่เป็นไรครับ ก็ตัดแบบเร่งรีบ นะครับ แล้วทีนี้เราก็ มารวม layer กันนะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้ก่อนครับปึ๊บ แล้วกดตรงนี้ครับ ผม อะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออกอ่ะ แต่ผมก็กดเนี่ย แล้วก็ กด layer ที่2ปึ๊บ คลิกขวา ปึ๊บ เลือกอันนี้ อันนี้ครับปึ๊บ มันจะรวมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถย้ายได้ นะครับ ย้ายไปไหนก็ได้ โอเค เมื่อ พื้นหลัง มันไม่จำเป็นแล้ว เราก็ เอาออกเลย ลบทิ้งเลยก็ได้ ลบไปปึ๊บ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค แล้วต่อไปนี้เราจะมา ทำเงากัน แสงเอฟเฟกต์ แสงนะครับ แสงแบบ เนี่ย แบบเนี้ย แล้วก็ นี่ สร้างมาอันนึงก่อน สร้างมาอันนึง แล้วก็ คลิกตรงนี้เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิม Copy โอเค แล้วก็ลากอันนี้ขึ้นข้างบนครับ อันบนสุดเลย แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ นี่ แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วกดถูกปึ๊บ แล้วส่วนตรงนี้นะครับ เราก็มาลดแสงตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่อย่างนี้ ปึ๊บ ลดแสงครับ แบบนี้ครับ นี่ มันจะออกมาดูดีครับ โอเคครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ ถ้าเราไม่เอาพื้นหลังขาวๆเราก็กดตรงนี้ครับปึ๊บ ปิดตา แล้วเราก็มาเซฟกันเลย นะครับ เซฟ เลือกอันนี้ครับ อันนี้ครับ นี่ ครับก็ จะได้โลโก้มาแบบนี้ครับ ก็แล้วแต่คนจะเอาไป เขียนชื่อ Clan อะไรเพิ่มเติมครับ ก็แล้วแต่เลย นะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตาม channel ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ